แต่ที่เขาบอกมา มีคนหนึ่งแล้วคดีน้องซับซ้อนนะซ่อนปมไม่เยอะสงสารน้องมาชีวิต ตอนเป็นกับหลังความตาย นะ คือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันจะอาภัพอะไรขนาดนี้วะ ตอนเป็นแม่งก็อาภัพ ขนาดตายก็ยังอาภัพเลยดูดิ คนเรามันจะอาภัพอะไรกันทั้งชีวิตแบบนี้วะ น่าสงสารนะ ผมมี ผู้หญิงคนหนึ่ง ตลอดเวลาการมีครอบครัวของเขาอะ ชีวิตเขาเหมือนกับแตงโมเลยนะ โดนกระทำโดนอะไรแบบ จนผมแบบโอ้โหแม่ง แล้วผมเป็นคนเกลียด อันนี้คือเกลียดจริงๆนะ จะมีเรื่องหลายครั้ง มาก กับประเด็นที่เห็นผู้ชายทำร้ายผู้หญิง ผมจะมีต่อมเขาเรียกต่อมเสือกขึ้นมาทันที พร้อมแล้วนะ EP ที่12จริงๆอ่ะผมยังไม่ได้ รับเรื่อง จากทีมพญาไสลุงเลยนะ เพราะว่าเขายังประชุมอยู่ แต่ EP 12เนี่ยขอเป็น 11.5 ได้ไหม เพราะเดี๋ยว12เนี่ยเขากำลังนั่งเรียบเรียงกันอยู่เขายังไม่ส่งข้อมูลมา ผมเอาเป็น 11.5 แล้วกันนะ ที่บอกว่า EP 11แม่แตงโมเนี่ยก็จะเข้ามาร่วมด้วยใช่ไหม จำได้ไหมที่ผมบอกว่าเดี๋ยวแม่แตงโมเนี่ยเขามาให้ข้อมูลที่ DSI และเขาเอง นะก็อยากจะมาร่วม ทำคดีนี้เพิ่ม จำได้ไหม นะ ข่าวล่ามาไกลอีกแล้วนะ มีคนส่งมาว่า อาจจะมาแค่พูดกับสื่อว่าจะเริ่มแต่จริงๆอาจจะไม่ทำนะ อาจจะนะเขาบอก นะแล้วบอกเอาทำไมคิดแบบนั้นล่ะ บอกว่า แม่แกคงเบื่อ แม่แกคงเบื่อ แต่ผมก็ชินนะผมก็ไม่ได้อะไรผมก็ชินกับคุณแม่นะ แกก็กลับไปกลับมาอะไรของแกนะแต่ผมเชื่อว่าคราวนี้นะ มาพี่ตั้มบอกพี่เดียบอกให้ระวังก็คือก็อยากจะให้แก อยากให้แก แบบแข็งแรงหน่อย นะเพราะว่าตอนนี้มันมีหลายฝ่ายที่เขาเข้ามาช่วยในคดีของลูกนะ และคำถามที่ผมจะเจอบ่อยมากเลยว่าทำไมแม่เขาถึงไม่ ไม่รักลูกเหรอต้องบอกแบบนี้นะเขาไม่ได้เลี้ยงมา แม่เขาไม่ได้เลี้ยงมาฉะนั้นความผูกพันระหว่างแตงโมกับแม่เนี่ยจะน้อยมาก เข้าใจป่ะมันน้อยมากนะ แล้วแม่เองเนี่ยที่ต้องไล่เบิร์ตออกจากบ้านเพราะส่วนตัวเนี่ยเขาคงมองว่าเบิร์ตเนี่ยมาเกาะลูกเขาหรือเปล่า ขนาดลูกเขาเองเนี่ยทุกครั้งที่เขาเจอแตงโม สิ่งที่เขาจะพูดกับแตงโมตลอดคุณรู้ว่าเรื่องอะไร คุณรู้ว่าเรื่องอะไร ทุกครั้งที่เจอแตงโมเนี่ย ทุกครั้งที่เป็นการเริ่มต้นการสนทนาหรือจะอะไรก็แล้วแต่ ใช่เรื่องเงิน นะ ที่ทราบมาคือโมให้เดือนหนึ่งประมาณ 15,000 แล้วก็ถ้าเกิดโทรมาขอต่างหากเขาก็ให้นะ ก็นี่ไม่อยากให้แกสับสนผมอยากจะให้แกรู้สึกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ววะ นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวข้อมูลหลักฐานตอนนี้ที่ทราบมาคือ มีผู้กระทำผิดแบบสำเร็จแล้วหนึ่งคนนะ หนึ่งคนนะ ที่ ด้วยตัวหลักฐานและเอกสารทั้งหมดสามารถจะยืนยันได้ว่า คนคนนี้ ได้กระทำผิดสำเร็จแล้ว เป็นหนึ่งในคนบนเรือ นะ เข้าใจปะ ฉะนั้น ต้องรอลุ้นดู แต่ก็อยากจะส่งกำลังใจนะให้แบบ อย่าได้เปลี่ยนใจเลย นะทำไปเถอะ นะสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดแม่ ตกลง ในสิ่งที่ถูกต้องนะ ต้องบอกว่าในสิ่งที่ถูกต้องนะ ปอกับโรเบิร์ตเนี่ยกลับมาอยู่ในแรงเดิมไปนะ คดีที่ฟ้องก็คือฟ้องไปนะไม่เกี่ยว เข้าใจป่ะ กลัวอย่างเดียวแหละ กลัวนี่อย่างเดียว ผู้หญิงหรือผู้ชาย บอกไปก็รู้เลยสิเธอฮะอีเจ๊น้ำบอกไปนี่รู้เลยนะกูบอกให้รู้เลยจ้ะ การกระทำผิดสำเร็จแล้วทำอันนี้เดียไปยุ่งกับเรื่องของตรงนี้ไม่ได้มันเป็นเรื่องของทาง DSI พี่ จ้าไม่ปกจ้านะ thank you thank you มันเป็นเรื่องของ DSI พี่ นะแต่ที่เขาบอกมา มีคนหนึ่งแล้วคดีน้องซับซ้อนนะซ่อนปมไม่เยอะสงสารน้องมาชีวิต ตอนเป็นกับหลังความตาย นะ คือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันจะอาภัพอะไรขนาดนี้วะ ตอนเป็นแม่งก็อาภัพ ขนาดตายก็ยังอาภัพเลยดูดิ คนเรามันจะอาภัพอะไรกันทั้งชีวิตแบบนี้วะ น่าสงสารนะ ผมมี ผู้หญิงคนหนึ่ง ตลอดเวลาการมีครอบครัวของเขาอะ ชีวิตเขาเหมือนกับแตงโมเลยนะ โดนกระทำโดนอะไรแบบ จนผมแบบโอ้โหแม่ง แล้วผมเป็นคนเกลียด อันนี้คือเกลียดจริงๆนะ จะมีเรื่องหลายครั้ง มาก กับประเด็นที่เห็นผู้ชายทำร้ายผู้หญิง ผมจะมีต่อมเขาเรียกต่อมเสือกขึ้นมาทันที ต่อมเสือกคืออะไร ถ้าผมเห็นจะว่ากำลังตบตีผู้หญิงอยู่เนี่ย ผมจะกระโจนเข้าไปเลยนะ คือไม่ต้องมีใคร มาบอกหรือมาห้ามอะไรกูจะกระโจนเข้าไปทันที จริงๆจะเป็นแบบนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แล้วก็ ผมก็ไม่เคยเห็นพ่อผมทำกับใครนะ ไม่เคยเห็นนะ แต่ก็เป็นเพราะอะไรไม่รู้มันเหมือนอยู่ข้างในอ่ะมันแบบ สวัสดีครับพี่กูรู้ทันไม่ได้นั่นนะคือพักเดินไปซื้อของแล้วแม่งทะเลาะกันแล้วแม่งตบผู้หญิงตีผู้หญิงนะ อัตโนมัติเลยนะ จริงๆอัตโนมัติทุกทีเลย น้องเขาฉลาดเขาเป็นผู้หญิงเก่งนะไม่น่าออกมาเจอคนพวกนี้นะใช่สิ มันต้องมีเหี้ยพาเข้าไปอ่ะ นะต้องใช้คำนี้ โมอ่ะปกติอ่ะมันคบเพื่อนดีหมดอ่ะแต่มันก็ต้องมีเหี้ยพาเขาไปรู้จักอ่ะ แต่ไม่รู้เป็นใครนะเหี้ยตัวนั้น เดาเอง นะเดาเองแล้วกัน นะ พอพูดเรื่องนี้ทีหมาเห่าทีอ่ะ อย่าเห่าเลยลูกเอ้ย เวลามันเห่าอ่ะคุณรู้อ่ะ ผมคิดถึงอะไร เดินหลบก่อน อยากจะซื้องูเหลือมมา ซื้องูเหลือมมาเลื้อย ไปแดกแม่งเห่าจังนี่สักแดกแม่งซะ เห่านัก แดกซะ เขาเป็นใครนอเขามาจากไหน มองยังไง กับน้องที่มาออกโหนกระแส ไม่แมนไม่ชอบ พี่เดียแวะไปคุยเรื่อง คุยที่รูปพี่โม งง น้องเห่าใหญ่เลยเวลาคุยเรื่องไอโมทีไรมันเห่าทีมันแปลกมากเลยนะ ถ้าแม่ยอมทำหน้าที่ครั้งสุดท้าย ครั้งนี้นะเดียพี่จะโอนเงินไปให้ซื้อของไหว้แตงโมเลย ผมก็อยากเป็นเหมือนแหละนะขอเพลงผีเห็นผีจากพี่เอนะเพลงอะไรวะเพลงผีเห็นผี นกร้องดังมากพี่เดียเมื่อตะกี้ ลุงอัดบอกแม่เล้าสองคนผมพอเดาออกเลยคือใคร